สวัสดีครับนี่ผมจะมา เล่นปืน Intervention นะครับ Phantom Force นะครับ อันนี้ เป็นเกม Phantom Force นะครับ Intervention นะครับ แต่ว่า แล้วผมก็ต้อง หน้าจอแบบอุ้ยเชี่ย ตายซะมึง อ้า shit โผล่มาด้านหลังนะผมต้องแบบถ่ายแบบนี้ครับไม่งั้นมันแหลกนะครับ แล้วก็ของแต่งก็ประมาณนี้ครับ ก็ใส่เป็น double open sight นะแบบนี้นะ แล้วก็ เชี่ย <laughs> นี่ก็ใส่ compensator นะครับ compensator จากนั้นก็ มาจากไหนนักหนาวะมึงอะ แล้วก็ใส่ compensator นะครับ ประมาณนั้น ดังนั้นก็บาร์แล้วก็ใส่ skeleton grip นะครับ เออเชื่อ ไม่โดน เออ ปืนกากอีกแล้ว หยุดเล่นปืนพวกนี้นะครับ ปืนแบบขี้หมานะขี้หมาเล่นนะ ปืนขี้หมาขี้แมวนะครับ อะไรอ่ะอู้โดนลุมทุกด้านเลย เฮ้ยสไนมันไปสู้ได้ไหมล่ะโดนลุมทุกด้านนะ ก็เล่นตานี้ให้จบนะครับ ดูนะครับได้กี่คิวนะครับ ผมก็จะยิงสุ่มๆนะครับเผื่อโดนนะครับ ผมแล้วก็ใส่ remove stock นะครับ ลืมบอกไว้ใส่เป็นแบบ ลบสต็อกนะ ครับคือต้องยิงทะลุนะครับเพราะว่าปืนนี้ยิงทะลุค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างแรงนะครับ เผื่อมันจะยิงโดนนะครับ ปานะครับ โหมันขึ้นไม่ได้ละ ต้องมาคอยยุ่งกับไอ้พวกเนี้ยเบียวๆเนี่ย เล่นเป็นแต่ปืนขี้โกงนะครับ เบียวเนี่ยไม่ได้เก่งนะครับ ตาย ระเบิดผมว่าผมต้องข้างแล้วขว้างระเบิดไปละ ปาระเบิด อ้าเชิด เย็บจีเย็บเย็บจี เย็บจีนะ มันอยู่ด้านบนนะครับ เห็นมันอยู่ อุ้ย เชี่ย โอ้ย มือเอียง โอ้เนี่ยอีกแล้วเนี่ยพวกเนี่ยอีกแล้ว ผมบอกตรงๆนะพวกเล่นพวกนี้ครับมันพวกกากนะไม่ได้เก่งเลยครับ ถ้าเล่นแบบ LMG นะผมตรงๆนะมีปืนเดียวนะครับ ที่ ผมตรงๆนะว่าเป็นปืน LMG ครับที่ คือแบบพวกปืน LMG อ่ะไอพวก HK อะไรพวกเนี้ย โคตรขี้โกงเลยนะไอ MG3 ไอเนี้ยอันเนี้ยผมแบบโคตรรับไม่ได้อ่ะมันเล่นไปได้ไงวะ แล้วเล่นไปไม่มีความสนุกเลยเลยเว้ย เหมือนเก็บแต้มอย่างเดียว ตายซะมึง อุ๊ยเชี่ย อ้า เมื่อกี้ผมเอาคิวรัวๆเลย เว้ยแต่นี้มันเก่งนะเนี่ยเลเวล20เอง13 kill แล้ว หรือว่าโปรอะ แบบ pro player ไง สุดท้ายโปรแกรม อ๋อ ลืมดูเลย ปกติเขาใส่ muffler นะครับ แต่ว่าผมไม่ใส่นะ ผมใส่ compensator นะครับ ตายซะมึง อีกแล้ววะเนี่ย HK อีกแล้ววะนี่ ไม่โดน เพื่อนระวังเออนั่นแหละ ตัวร้ายจริงๆนะเพื่อนผมตัวร้ายนะ โดยเฉพาะไอเวล20นะแม่งตัวโคตรแม่งโคตรโหดเลย แม่งได้ไป60 kill แล้ว ผมเลเวล40กว่าแม่งยังได้20 kill อยู่เลย หรือว่ามันแบบรหัสโดนแบนรหัสโดนแฮกอะไรบ้างมันก็ ย้ายมาเล่นรหัสมันก็แบบทำคลิป noob to pro เลย ที่แบบ วัยรุ่นฝรั่งเขาชอบทำ เปียวเฮ้ย เอ้ย เอ้ย เฮ้ย อะไรคือ Embus Sight โอ้ยตรงนี้เลยครับ เอ้ย แต่ว่า sight มันดูเท่ดีนะ อุ้ยอุ้ย อันนี้มัน sight ของ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ AWS นะครับ มันก็ Pistol Sight วันนี้ไม่เอาเลย HK Explorer อันนี้ก็ไม่เอานะครับ อย่าหาเล่นเลยครับ เอานี่แหละ Double Open Sight นั่นแหละ เอาสละ เอาให้จบตานี้ครับ โอเค ใกล้จบแล้วนะครับ ปุ่มเอ้ยเอ้ย ปุ่ม ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ ว้ายเกือบโดนโอเคครับ คลิปนี้ก็จบไปก่อนนะครับ กินน้ำก่อน ลาก่อนนะครับ bye bye บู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 เฮ้ย สุ่มกล่องก่อน ไอ้สัส